วิจารณ์สนั่น บอย พิษณุลั่นย้อนดูตัวเองแล้วก็คิดได้ว่า พิธีกรนักแสดงหนุ่มมากความสามารถ บอย พิษณุ นิ่มสกุล ที่นอกจากเราจะได้ติดตามผลงานของเขาผ่านจอแก้วแล้ว ไม่ว่าจะเป็นละคร พิธีกร แขกรับเชิญ รายการต่างๆ รวมไปถึงช่อง YouTube ของเขา ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของหนุ่มบอยได้ที่ อินสตาแกรมของเขา บอย พิษณุ จู่ๆก็ได้กลิ่นไอดราม่าเกี่ยวกับหนุ่มบอยในรายการตีท้ายครัว ในเทปวันที่ 21 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นเทปที่เปิดบ้านหรูของคู่รัก หลุยส์ สก๊อต นุ่น ลมิดา หนุ่มบอยถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงพฤติกรรมที่แสดงออกมา พูดแทรกในหลายช่วง ซ้ำใช้คำพูดไม่ถูกจังหวะ จนล่าสุดวันนี้ 24 กุมภาพันธ์ หนุ่มบอยได้ออกมาพูดถึงเรื่องข้างต้นแล้วว่า เมื่อคืนได้ดูรายการที่ตัวเองไปออก มีทั้งคนชอบและไม่ชอบ เลยกลับเอามาคิดว่าเราทำอะไรผิดพูดอะไรผิดไป แต่สุดท้ายไม่ว่าจะระวังแค่ไหน เราก็คงทำให้ทุกคนชอบไม่ได้อยู่ดี แต่ก็น้อมรับและปรับปรุง ขออภัยถ้าพูดไปทำให้ไม่ถูกใจใครครับ ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับ ต่างเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มบอยกันเป็นจำนวนมาก